รายงานผลการปฏิบัติงานของนายนพดล ภู่ดัด ครูกศน.ตำบลในเมือง ซึ่งมีผลการดำเนินงานครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2563 ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ดำเนินการรายงานข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับกศน.ตำบลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ตลอดจนข้อมูลวัสดุครุภัณฑ์และภาคีเครือข่ายที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของประชาชน โดยร่วมกับภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ เพื่อจัดทำแผนการดำเนินงานประจำปี ให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน และนำไปสู่แผนปฏิบัติการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาในความรับผิดชอบจำนวน 65 คน ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตลอดจนนำสื่อเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับนักศึกษา โดยภาคเรียนที่ 2/2562 มีนักศึกษาที่รับผิดชอบเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ NNET จำนวน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 85.71 ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียน โดยนับจากภาคเรียนปัจจุบัน ย้อนหลังไป 4 ภาคเรียน จำนวน 4 คน จากจำนวนผู้ลงทะเบียน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 36.36 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน มีจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนจำนวน 65 คน นักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนที่ 2/2562 คิดเป็นร้อยละ 70.99 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ได้ดำเนินการสรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป จากจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนในรายวิชาบังคับจำนวน 65 คน มีนักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป จำนวน 36 คน คิดเป็นร้อยละ 55.38 ตัวชี้วัดที่ 7 และตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง และร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สรุปได้ดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรช่างเชื่อมมุงหลังคา ณ กศน.ตำบลในเมือง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจ หลักสูตรการแต่งหน้าทำผม และหลักสูตรการทำขนมจีบหมูปูอัด การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เรื่องการดูแลสุขภาพเบื้องต้น ณ บ้านห้วยคา หมู่ที่ 9 การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เรื่องการบริหารจัดการขยะในชุมชน ณ บ้านห้วยคา หมู่ที่ 9 การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการทำบัญชีครัวเรือนผ่านแอปพลิเคชัน รวมจำนวนผู้จบหลักสูตร 50 คน ณ บ้านห้วยคา หมู่ที่ 9 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลในเมือง ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่ ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ณ ตลาดวัฒนธรรมริมน่าน หมู่ 3 ตำบลในเมือง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านวันเด็กแห่งชาติ ณ อบต.ในเมือง มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบล และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชนได้แก่ 1. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน 2. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล 3. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน 4. กิจกรรมส่งเสริมอาชีพการทำขนมจีบหมูปูอัด ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน 1. ร่วมประชุมจัดทำแผนโครงการหลักประกันสุขภาพในระดับพื้นที่ตำบลในเมือง 2. ร่วมประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน 3. ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดร้องเพลง ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้แก่ โครงการวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน โครงการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพิชัย เป็นวิทยากรแกนนำระดับจังหวัด โครงการดิจิทัล เป็นคณะทำงาน ระบบฐานข้อมูลสารสนเทศ หรือ Big Data คณะทำงานการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาระบบออนไลน์ Google Classroom เข้ารับการอบรมโครงการพัฒนาครูกศน.เพื่อเพิ่มสมรรถนะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ หลักสูตรการใช้สื่อเทคโนโลยีสำหรับครูมืออาชีพ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning ณ สถาบันการศึกษาและพัฒนาต่อเนื่องสิรินธร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา รับผิดชอบงานทะเบียนนักศึกษา ลงทะเบียน เช็คยอด สั่งหนังสือแบบเรียน สั่งข้อสอบ ส่งรายชื่อนักศึกษาสอบ NNET และ e-exam จัดสอบปลายภาคเรียน และพิมพ์ใบแสดงผลการเรียน ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการส่งเสริมสุขภาวะนักศึกษากศน.ตำบลในเมือง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจสุขภาวะในการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรคให้กับนักศึกษากศน.ตำบลในเมือง ซึ่งเป็นความอนุเคราะห์งบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับพื้นที่ตำบลในเมือง โดยดำเนินงานต่อเนื่อง ภายใต้การบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายองค์การบริหารส่วนตำบลในเมือง การดำเนินงานจัดการศึกษาทุกรูปแบบจะไม่ประสบความสำเร็จได้ หากขาดความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร บุคลากร คณะกรรมการกศน.นักศึกษา ตลอดจนภาคีเครือข่าย ขอขอบคุณครับ